สวัสดีค่ะ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ จะพาลูกค้ามาดูกับรถพรวนดินเดินตามค่ะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ ISEKI นะคะ รุ่น KC320 เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ4 จังหวะขนาดก็จะอยู่ที่ 3 แรง ล้อจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นล้อเหล็ก มี 2 เกียร์เดินหน้านะคะ แล้วก็ 1 เกียร์ถอย ด้านใบพรวนเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวดึงหญ้าออกก่อน หญ้าเยอะเป็นแบบนี้นะคะ ใบไม่ใหญ่มาก โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานเบื้องต้นของเครื่องกันเลยค่ะ ตัวนี้พรวน จะเป็นหมอกก้อนใหญ่ๆหน่อยนะคะ โอเค นี่ก็เป็นการทำงานเบื้องต้นนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามทางร้านเข้ามาได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามมาให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ